ตอบคำถามสำหรับ PCX 160 ลูก 74 ชัก 5 4 วาล์วครับ ตัวลูกเดิมขนาด 60 มิลชักเดิมขนาด 55.5 มิล ปริมาตรกระบอกสูบเดิมอยู่ที่ 156.8 ซีซี อัตราส่วนการอัดเดิมอยู่ที่ 12:1 ครับ ตัวเบ้าฝาเดิมคำนวณได้ 14.3 ซีซี ใส่ลูกใหม่ขนาด 74 มิลชักใหม่ขนาด 55.5 บวก 10 เท่ากับ 65.5 มิลครับ เอามาคำนวณหาปริมาตรกระบอกสูบใหม่ได้ 3.14 คูณ 74 คูณ 74 คูณ 65.5 หารด้วย 4,000 ได้ 281.6 ซีซี เอามาคำนวณหาอัตราส่วนการอัดใหม่จากเบ้าฝาเดิมครับ ได้ 281.6 บวก 14.3 หารด้วย 14.3 ได้ 20.7 ต่อ 1 ครับ สูงเกินไปนะครับ ถ้าเกิดต้องการเติมน้ำมัน 91 และเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น 10:1 ควรทำเบ้าฝารวมให้ได้ 31.3 ซีซีนะครับ ถ้าเป็นน้ำมัน 95 และเลือกอัตราส่วนการอัดเป็น 12:1 เท่ากับของเดิมครับ ควรทำเบ้าฝา